สวัสดีจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เป็นมื้อสิไปทำบุญหาลาวแล้วเด้ล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบให้มันรวบรัดเนาะจ้า ส่งลาวไปแล้วเพิ่นก็ทำบุญพร้อมเลย บัดนี้แม่ครัวซุมพี่น้องก็สิมาเฮ็ดต่อเด้ บัดนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อบุญ มาหั่นผักเตรียมผักก็เทิงหั่นเทิงกินกันเทิงโสกันล่ะพี่น้อง ฝ่ายทางครัวก็โสเหล่กันหั่นผักไป เตรียมวัตถุดิบไว้ถ้าเฮ็ดอาหารเลี้ยงพี่น้องยามมื้อเช้าอีกเนาะค่ะ ทางฝ่ายประดับกองบุญก็สิมานั่งประดับผ้า จีบผ้าใส่โต๊ะใส่หยังที่เพิ่นสิวางกองบุญ แล้วก็กินไปนำ โสกันไปนำล่ะพี่น้อง ความม่วนซื่นของงานบุญก็เริ่มเข้ามาแล้ว ความโศกเศร้าก็สิหายไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อลุงลาวเฒ่าแล้ว ก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็คุณครูมาพับผ้าจีบผ้าประดับเตียงกองบุญจ้า ซุมผู้เฒ่าผู้แก่ก็กินข้าวไปละจ้า หาข้าวหาน้ำมาสู่ผู้เฒ่ากินโสกันบอก เพิ่นก็เป็นผู้นั่งบอกนั่งสั่งเนาะค่ะพี่น้อง คนหนุ่มก็เฮ็ดงานไป อันนี้คุณแม่ แม่ข่อยลาวก็นั่งอยู่เทิงเก้าอี้ ลาวนั่งพื้นนำหมู่บ่ได้ก็นั่งกินข้าว น้องสาวข่อยก็เลี้ยงหลาน เทิงหลานข่อยก็คนอุ้มไปค่ะ อุ้มไปอุ้มมา เลี้ยงซอยกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ทางฝ่ายครัวพุ้นน่ะ ผู้ลางคนโบกมือใส่กล้องเด้ค่ะพี่น้อง เห็นกล้อง พ่อลุงลาวก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่นี่ล่ะ เห็นลูกเห็นหลานมาซอยงานลาวเนาะค่ะ คันแม่นลาวรับรู้ได้ ลาวก็สิดีใจภูมิใจ ลูกหลานหุ้มหอม หลานข่อยก็เอิ้นหายาย บาดนี้เขาบอกว่า ยาย ยาย หลานเจ้าเอิ้นหา ว่าซั่น นำหายายเด้ บาดนี้บ่เห็นยายเด้ ยายถือกล้องย่างนำก้นก็บ่เห็น <laughs> หันมาเห็นยายแล้ว เอาหลานก่อนพี่น้อง ซอยกันไปจ้า